คุณลุงตัวตึงคนนี้เป็นใครและเขามาจากไหน แล้วตอนจบของเขานั้นเป็นยังไง คลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้มีเนื้อหา spoil ใครที่ไม่ชอบ spoil นั้นก็ปิดไปครับ ชายคนนี้มีชื่อว่าโทราโอะทาเคเบะเพศชายผมสีดำทาราโอะทาคาเบะนั้นปรากฏตัวมาครั้งแรกในเกมภาคที่สองของเกมที่มีชื่อว่า Soredemo Tsuma o Aishiteru หรือ Still I Love You My Wife หรือยังไงก็รักเธอนะภรรยา ซึ่งเกมนี้สร้างเสร็จในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกันยาปี สองพันสิบเจ็ดอ๋อและมันก็ยังมีเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชัน anime ด้วยนะ แต่ก็คงจะเปิดภาพไปดูไม่ได้อะนะ เนื้อเรื่องของลุงแกเนี่ยเป็นแนว เอ็น ที อาร์ ผมว่าผมน่าจะเล่าได้สัก สาม นาทีจบแล้วนะ ในฉากที่คุณลุงตัวตึงนั้นโผล่มาครั้งแรก คุณลุงตัวตึงนั้นจะทำการแอบส่องนางเอกอยู่ว่านางเอกนั้นกำลังมีเพศสัมพันธ์กับตัวของนักเรียนของนางเอกอยู่ การแอบส่องคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับน้องๆ อย่าหาทำตามกันละและในเช้าวันต่อมาคุณลุงตัวตึงนั้นก็ทำการไปหานางเอก โอเคคือผมลืมบอกประวัติของแกอย่างหนึ่งคือแกเป็นผู้ดูแลชั่วคราวเว้ย แกไม่ใช่ภารโรงที่ใครหลายคนคิด แกคือคนดูแลห้องชั่วคราว แล้วคุณลุงตัวตึงของเรานั้นก็ทำการโชว์ภาพนี้ออกไปเว้ย แล้วก็เหมือนตามพล็อตเรื่องการ์ตูน เอ็น ที อาร์ เลยทุกคน ผมสงสัยมากว่าทำไมนางเอกในการ์ตูน เอ็น ที อาร์ เขาไม่ขัดขืนวะ และนั่นก็คือฉากที่คุณลุงตัวตึงนั้นชวนลูกศิษย์ของอาจารย์คนนั้นมา threesome กันแต่ว่า อืม หยุดก่อนก่อนที่จะเข้าถึงฉากที่สองกัน วันนี้เรามีสปอนเซอร์ก็คือไข่ไก่ ไข่ไก่นี้คุณสามารถมาทำก็ได้ จะต้มจะผัดหรือทอดก็ดีแล้วแต่คุณเลย ซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านคุณ กลับมาเข้าเรื่องกันในซีนนี้คือซีนที่นางเอกนั้นตกกลับไปเป็นของผู้ดูแลคนนี้แล้ว แล้วผู้ดูแลคนนี้ก็ทำการขายนางเอกให้กับใครหลาย ๆ คน มันทำอย่างนี้จนมันแม่งรวยอ่ะทุกคนคิดดูดิ และถ้าถามว่าตอนจบเป็นไงก็คือตอนจบนั้นน่ะ ผู้ดูแลคนนี้ถูกพระเอกกระทืบ แล้วตัวนางเอกก็ชิงกลับไปได้ โอ้พระเจ้าชายคนนี้แม่งโคตรน่าเกลียดเลยว่ะกูรับประกันได้เลยอ่ะพวกมึงเห็นด้วยกับกูไหมสำหรับตัวผมผมเห็นด้วยนะเพราะผมรู้สึกว่าไอ้บ้าที่ไหนแม่งตัวกลมเป็นรูปโปเกมอนขนาดนั้นวะไปเลยคุณลุง เอ็น ที อาร์ และผมก็รู้สึกว่าลุงแกนั้นมีขนาดปากที่ใหญ่มากเหมือนว่าแกไปศัลยกรรมมายังไงอย่างนั้นอ่ะแบบศัลยกรรมจนดูน่าเกลียดอะประมาณนั้นและความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็เป็นไปในทางเดียวกันนะถ้าให้คะแนนการ์ตูนเรื่องนี้ผมให้สัก เอ็น ที อาร์ เต็มสิบและถ้าให้ส่วนของลุงนั้นผมให้สักเอ่อมีมิติด้านเดียวเต็มสิบแล้วกันความรู้สึกส่วนตัวกับการ์ตูนแนวนี้ผมอยากให้พวกนางเอกนั้นเขาขัดขืนแบบจริงๆจังๆสักทีอะแบบไม่ได้มาง่ายๆอย่างเงี้ยแบบขัดขืนจริงๆอะเออสักครั้งเถอะนะบันนี่วอลเกอร์ ทีเร็กซ์ ลูน่าวอล เออพิงพายแอปเปิลเออสักค่ายเนี่ยทำมาสักอ่านเถอะ จริงๆอยากให้คลิปนี้มันยาวสักห้านาทีแต่ก็คงทำไม่ได้ฉะนั้นก็ไว้เจอกันในคลิปหน้า